สวัสดีจ้า มาพ้อกันน้องหญิงอีกเช่นเคยนะจ้ามื้อนี้น้องหญิงพาหมู่เจ้ามากิน ขนมจีนน้ำยาตีนไก่แบบกะทินะจ๊ะเนี่ยเห็นบ่ตีนไก่แบบ ข้นๆเลย ใส่ตีนไก่อวบๆจ้ะเนี่ยเห็นบ่ น้ำข้นๆโชกๆน่ากินเลยเนี่ยใส่เลือดก้อนด้วยจ้ะ แล้วก็มีผักนะเนาะมีผักอัน สะระแหน่แล้วก็ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ แล้วก็ผักอีตู แล้วก็ถั่วงอกเนาะมาเปิดก่อน เปิดงานก่อน คนเดียวโลหนึ่ง <laughs> กินคนเดียวเลย อี เส้นสวยมากจ้ะเส้นสวย เส้นสวยเลย กิน เส้นสวยด้วย เส้นติดมือ อืม ราดน้ำก่อน เช้าวันสดใสนะจ้าวันนี้ อากาศดีดีวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่มีฝนบ่มีลม บ่มีแดดด้วยจ้ะ มีแต่ตีนอย่างเดียว <laughs> ตีนไก่แซ่บ ตีนไก่น้องหญิงต้มเปื่อยๆเลยพี่น้อง บ่ แทะตีนไก่มันแซ่บมันของแซ่บเลยแทะตีนไก่เนี่ย แล้วเราก็ เอาผักมาใส่นะจ๊ะ เนี่ยชอบกินใบไอ้เนี่ยมันมีกลิ่นหน่อยใบสะระแหน่ แล้วก็ถั่วงอกโรย อืม ผักอีตูพร้อมใส่ทุกอย่างเลยอ่ะแนวๆมันมีกลิ่นน่ะมักแบบ นะนะจ๊ะ มาลุยเลยจ้ะลุยเลย กินไปพร้อมๆกัน อาหาร เช้าวันนี้ เช้าอยากกินขนมจีน ขนมจีนของของโปรด อืม อืม ไม่เผ็ดพอดี อือหือ เลือดก้อน เลือดไก่ก้อนจ้ะเส้นมันสวย เลือดไก่เลือดไก่ อือหือ ถั่วฝักยาว แซ่บจ้ะ มามากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บดี เฮ็ดเองก็แซ่บนี่ แซ่บเอง มักแบบถึงกระชาย อืม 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 ตีนไก่ ต้มไปเปื่อย อวบๆขาวๆ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ ล้างมือแล้ว โอ้ยดู อืม อืม ชอบกินตีนไปเปื่อยเนี่ย อืม เลือดไก่ก้อน ก้อนโตๆ อืม อื้อหือ เต็มปากเต็มคำเลย สดน้ำ ใส่ผัก ถั่วงอก ถั่วฝักยาว อืม อืม ชอบกินเลือดไก่มากๆ กินซ้ำอิ่มพี่น้อง